สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาสิพามาเฮ็ดลาบสายบัวเด้อจ้ะ ขั้นตอนแรกเฮาก็ไปเอาสายบัวมาลวก แล้วก็หั่นเป็นคำๆ เด้อจ้า เครื่องปรุงก็จะมีผงชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้า ข้าวคั่ว หอม กระเทียม บักนาว แล้วก็พริกป่นเด้อจ้า มา เฮามาเฮ็ดกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเนาะ พอเฮาลวกเสร็จแล้ว เฮาก็มาหั่นเนาะ เฮาก็ใส่ตามใจชอบเลยจ้า ใส่พริกป่น ใส่บักนาว หอม ผักชี ใส่ลงไปเลยจ้ะ ตามความชอบ ก็สิใส่ข้าวคั่วแหน่จักหน่อย หรือแล้วแต่คนมักเด้อจ้ะ แล้วก็จะมีน้ำปลา ใส่น้ำปลา น้ำปลาร้า แล้วก็ใส่ผงนัวเนาะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ เสร็จแล้วเฮาก็คน คนคงเลงคงเลง ตามใจชอบเลยจ้า เมนูนี้เฮ็ดง่ายกินง่ายเด้อ บ่อ้วนพร้อม สำหรับสาวๆ ใดที่บ่มักกินมันกินหมูก็กินแบบนี้ได้เด้อจ้ะ อันนี้เป็นเมนูง่ายสบายแซ่บพร้อม เสร็จแล้วเฮาก็จัดใส่จานเด้อจ้ะ จัดให้สวยงามจ้ะ ตักใส่จานเลย โอ้ จานอีแม่เพิ่นก็เฮ็ดงามให้ พวนน่ะ ตักใส่เลยจ้ะ โอ้ โทษแน่เด้อจ้า โทษทีแน่เด้อจ้า ถ้าแมงวันหลาย อยู่บ้านแมงวันหลายคัก